โอเคผมสำหรับ part ที่สามนะครับ ก็เป็นฟังก์ชันในโหมดอ่า Resistance นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาใช้ดูนะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้จะมาวัดขาคอยนะครับ อ่าขาคอยแปดห้าแปดหกนะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวเราวัดดูนะครับ อ่าถ้าขึ้นโอห์มนี่ก็คือขาคอยนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปดู ขาคอย รีเลย์อันนี้โตโยต้านะครับ เดี๋ยวเราวัดดูว่ากี่โอห์มนะครับ ร้อยเจ็ดสิบสองโอห์มนะครับอ่า อันนี้คือขาคอยนะครับ เอาไว้ดูนะครับ ถ้าขึ้น ถ้าวัดขึ้นโอห์มนะครับ ถ้า contact ก็ contact จะไม่ขึ้นนะครับ โอเค อ่า อันนี้ของโตโยต้า อันนี้น่าจะของ น่าจะของฮอนด้านะครับ ขาคอยฮอนด้านะครับ ร้อย ร้อยแปดโอห์มประมาณนี้ครับ อ่า ตอนนี้ออมรอน น่าจะของฮอนด้านะครับ ร้อยยี่สิบสี่โอห์มนะครับ อันนี้ของโตโยต้ารุ่นเก่านะครับ โอเคเจ็ดสิบห้าจุดแปดโอห์มประมาณนี้นะครับ โอเค อันนี้คือในส่วนของการวัด ความต้านทานนะครับ อันนี้กรณีเราเช็คว่าตัวไหนเป็นขาคอยนะครับ เออต่อมาก็จะเป็นการเช็ค อ่า ว่าสายไฟนั้นขาดไหมนะครับ ก็ เอาตัวนี้นะครับมา อ่าคีบที่สายที่เรา จะเช็คนะว่าขาดไหมนะครับ ก็แตะเข้าไป อ่า ถ้าขึ้นกระพริบอย่างนี้ก็คือสายไฟไม่ขาดนะครับ อ่า มีค่าโอห์มขึ้นให้ดูด้วยนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็น ใช้แทน เอ่อ มัลติมิเตอร์ได้เลยนะครับ อ่า อันนี้กรณีเช็คว่าสายไฟนั้นขาดหรือไม่ขาดนะครับ อ่า ใน part ของส่วน ฟังก์ชันการใช้ resistance นะครับ โอเค อันนี้คือสายไฟไม่ขาดนะครับ ก็ จบในส่วนของ part สาม resistance แค่นี้นะครับขอบคุณครับ